ครับ สวัสดีครับ ร้าน ซี อี Radio นะครับ วันนี้ มาอยู่กัน กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับตัว สินค้าที่จัดโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นภายใต้แบรนด์ของบริษัท ที ซี Group นะครับ เป็นแบรนด์ Sender นะครับ รุ่น SD แปดแปดแปด Hotel นะครับ วิทยุสื่อสารรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องวิทยุที่ มีทะเบียนนะครับ ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานจากสำนักงานกสทช.นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นเครื่องวิทยุที่ นักวิทยุสมัครเล่นนะครับ ที่ผ่านการสอบการอบรมแล้วนะครับ สามารถที่จะ นำไปขออนุญาตมีใช้และพกพาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะต้องย้ำนะครับสำหรับ ท่านที่ผ่านการสอบ การอบรมแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะ มีสิทธิ์ในการขออนุญาตนะครับสำหรับเครื่องที่มีทะเบียน นะครับ นำมาแกะกล่องกันดูนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ตัวภายในกล่องนะครับ ก็จะมี ใบเล็กๆใบนี้นะครับ จะเป็น วิธีการ ศึกษาของตัวเครื่องนะก็คือเปิดแบรนด์นะครับ แล้วก็คู่มือภาษาไทย นะครับ รุ่นนี้ก็จะใช้งานง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทย นะครับ ในแต่ละฟังก์ชันนะครับ คู่มือการใช้งานหนึ่งเล่มนะครับ อุปกรณ์และก็ตัวเครื่องนะครับ ได้ถูกแพ็คมาภายในกล่องกันกระแทกอย่างดีนะครับ ภายใน กล่องสินค้า นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องหนึ่งเครื่องนะครับ ภายในกล่องแล้วก็จะมีตัว แบตเตอรี่นะครับหนึ่งก้อนนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแรงดันที่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับหนึ่งก้อน นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายกาดยาง นะครับ สายกาดยางหนึ่งต้น นะครับ นี่เลยสายกาดยางนะครับ เป็นสายกาดยางของแท้นะครับของ Spender ไม่แก้ไขนะเป็นของ Sender นะครับ แบรนด์เดียวกันนะครับ เป็นบริษัทเดียวกันก็คืออยู่ในเครือของ ที ซี Group นะครับ อยู่ในเครือเดียวกันกับ Spender นะครับ ตัวสายกาด แล้วก็คลิปหลัง คลิปหลังหนึ่งอันนะครับ คลิปหลังนี้เป็นลักษณะของการคลิปล็อก นะครับ ไม่ใช่การ หมุนน็อตนะครับ เพราะว่าบางบางรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือตัวตัวคลิปหลังมันจะเป็นตัวหมุนน็อตเข้ากับตัว ตัวแบตเตอรี่หรือไม่ก็ตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าของตัวนี้คือเป็นการสไลด์เข้าที่ด้านหลังแบตเตอรี่เลยนะครับ ไม่ต้องไปหมุนน็อตนะครับ เวลาที่เรา เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะสะดวกสบายสะดวกสบายนะครับ ก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ อย่างสมมติว่าเรามีแบตเตอรี่สำรองหนึ่งก้อน แล้วก็ ไม่ต้องไปพกไขควงไขควงให้มันยากนะครับ เนี่ยครับ วิธีการใส่ตัวคลิปหลังนะครับ ให้ลูกค้ากดตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้มันตั้งฉากนะครับ ไม่ใช่ไป ดันใส่อย่างนี้เลยไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันหักนะครับ เดี๋ยวมันหักนะครับ วิธีการใส่แล้วก็ เอาเอานิ้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ ให้มันอ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยไปใส่แบบนี้นะครับ กดให้มันอ้าค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป นะครับเนี่ยครับ พอมันเข้าไปได้นิดเดียวแล้วเราก็ปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็ดันเข้าไป มันก็จะล็อก นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ไปดึง ไปดึงอ่าออกแรงดึงหรือว่าไปงัดอะไรนะครับ ให้มันหักไม่ใช่นะครับ แบบนั้นหักนะครับ เดี๋ยวก็ได้เสียตังค์ซื้อชิ้นใหม่นะครับ นะวิธีการเอาออกนะครับ เราก็จะมี เดือยตรงนี้นะครับ เดือยเหล็กนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันใช้นิ้วโป้งดัน ให้มันขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้หลุดแล้ว นะครับ หลุดแล้วง่ายๆนะครับ ง่ายไม่ต้องไป ขันสกรูให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัวสายคล้องมือนะครับ สายคล้องมือหนึ่งเส้น ตัวแท่นชาร์จเต็มตัดนะครับ แท่นชาร์จเต็มตัด แล้วก็ตัวชุดอะแดปเตอร์แท่นชาร์จนะครับ ก็อุปกรณ์ถือว่าครบชุดเลย นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องให้ดู แล้วก็วัดกำลังส่งให้ดูนะครับว่า อ่ามันออกที่กี่วัตต์นะครับ เอามาดูในส่วนของอ่า เปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะเป็นเครื่องที่ได้รับ การตรวจสอบ มาตรฐานจากสำนักงานกสทช.นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือเครื่อง มีทะเบียนนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านการสอบหรือว่าเป็นพนักงานวิทยุสมัครเล่นนะครับ สามารถที่จะไปจดทะเบียนขอใบอนุญาตได้ นะครับ ทีนี้ก็ มาเปิดเครื่องแล้วก็วัดกำลังส่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ โดยรวมแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับมี ข้อเสียอยู่อย่างเดียวนะครับ ข้อเสียก็คือ ไม่ใช่อย่างเดียวดิ มีสัก สองสาม อย่างเนาะข้อเสียก็จะมีลำโพงอาจจะตัวเล็กอาจจะเสียงค่อนข้างที่จะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าเบานะครับวิธีการใส่แบตนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวมาพูดทีหลังเนาะ มาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับเราก็ใส่จากตรงตูดมันก่อนนะครับ มันจะมีเดือยล็อกอยู่นะครับตรงตูดเนี่ย นะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงตูดก่อนนะครับ ใส่ตรงตูดเข้าไปแล้วกดด้านบนลงแค่นี้ครับล็อกละ ใส่สายอากาศเข้าไปสายอากาศก็จะเป็นชนิด บี เอ็น ซี นะครับ สายอากาศทั่วไปนะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาสไลด์เสายางอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อแล้วก็มาใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ขั้วแปลงนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ อืมเนี่ยครับลำโพง ข้อเสียตรงนี้นะครับก็คือลำโพงเสียงดังนะครับ ประมาณ ห้าร้อย มิลลิวัตต์นะถามว่ามันดังไหมมันมันก็ไม่ถึงกับดังมากนะครับ แล้วก็ไม่เบาไหมมันก็ไม่ได้เบานะมันอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ไม่ใช่ว่าดังมากหรือว่าเบามากนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ ยังได้อยู่สำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจในส่วนของเสียงเสียงดังมากนะครับ เอาแค่ขนาดพอดีมือแล้วก็ราคาไม่หนักมากนะเหมาะสำหรับท่านที่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นมือใหม่นะครับแล้วไม่อยากจะจ่ายตังอะไรมากเสียตังซื้อของดีของอ่าอะไรอะไม่ใช่ของของไม่ดีนะครับเอออาจจะไม่อยากจะเสียตังค์มากนะครับ อยากจะมีวิทยุสื่อสารสักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้พกพาแล้วก็ใช้งานยามที่มีเหตุคับขันหรือว่ามีภาวะฉุกเฉินนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับตัวอ่า SENDER SD แปดแปดแปด H นะครับ เอส ดี แปดแปด Hotel นะครับ รูปร่างก็ขนาดก็พอดีมือนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักรวมแบตเตอรี่รวมสายอากาศนะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปด สองร้อยแปด กรัมนะครับ สองจุดแปด ขีด ไม่ใช่ สองจุดแปด ขีดเลย สองขีดนิดๆ ไม่ถึง ไม่ถึง สองจุดหนึ่ง นะครับ สองขีด ตีไป สองขีดนะครับ สองจุดแปด นะครับ สองจุดศูนย์แปด นะครับ สองขีดนิดๆเองนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หนักเลยนะครับ สองขีดเองนะฮะ หมูทอดตลาดนัดยังหนักกว่าเลยนะครับ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกำลังส่ง เช็คกำลังส่งกันนะครับ ว่ากำลังส่งมันออกที่เท่าไหร่ตัวเล็กๆ แล้วก็เครื่องผ่านมาตรฐานนะครับ มันจะออกสักกี่วัตต์กันเชียวครับ โดยปกติก็อยู่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ ห้า วัตต์ หก วัตต์นะครับ ถามว่ามันโอเคไหม มันเหมาะไหม มันคุ้มไหมนะครับ ลูกค้าที่ไม่ได้เล่นวิทยุสื่อสารเป็นกิจลักษณะนะครับ ที่ไปสอบวิทยุสมัครเล่นเพื่อที่จะเอามาไว้เพื่อที่ศึกษานะครับ ศึกษาการทำงานของตัวเครื่องวิทยุสื่อสาร หรือว่าเอาไว้เพื่อที่จะมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้งานกรณีมีภาวะฉุกเฉินภัยพิบัติอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปสอบแล้วก็สอบให้ผ่านนะครับ แล้วก็ ขอรับ call sign แล้วก็ขอ แล้วก็มาซื้อเครื่องขอใบอนุญาตได้นะครับ ข้อเสียมันตรงนี้ก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเอาเป็นว่าเป็นรุ่นเก่าแล้วกันนะครับ รุ่นเก่าที่เป็น band plan เก่านะครับ ความถี่ที่ใช้งานได้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยของกสทชที่ band plan ใหม่ออกมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับแต่ว่านี่แต่ว่าตัวนี้มันได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ นะครับก็คือเวลาที่เราไปขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกได้แค่ หนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่หก นะครับมันจะไม่ออกถึง หนึ่งสี่เจ็ด นะครับผมเพราะว่าตามตามทะเบียนนะครับตามทะเบียนเครื่องก็จะได้แค่ หนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่หกนะเวลาที่เราไปขออนุญาตเนาะ นะครับก็ข้อเสียมีแค่นี้ครับแล้วก็ลำโพงเสียงค่อนข้างที่จะออกออกกลางๆนิดนึงไม่เสียงไม่ดังอะไรประมาณนี้นะครับถามว่า เราเอาไปใช้ ในกรณี ทำงานตามพื้นที่หรือว่าออกกิจกรรมของนักวิทยุสมัครเล่นเราไม่อยากจะพกเครื่องราคาแพงๆหรือว่าเราไม่อยากจะพกเครื่องตัวใหญ่ๆ นะครับนะครับออกกิจกรรมอะไรเงี้ยอยู่ในภาคสนามเราก็ใช้กันตัวแบบประมาณนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปพกตัวใหญ่หรือว่าตัวที่มันราคาหนักๆนะให้มันให้มันหนักกระเป๋าเรานะครับบางท่านสอบเป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับยังยังไม่อยากจะเสียตังค์มากนะครับอยากจะหาเครื่องราคาเบาๆกระเป๋า นะครับเพื่อที่จะมา ทดลองใช้ดูก่อนอะไรประมาณนี้ก็ก็เหมาะนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เปิดแบนเพื่อการศึกษานิดนึงนะครับแล้วก็จะวัดกำลังส่งให้ดูนะครับเปิดแบนนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะครับ ใช้ตัวที่ เช็คกำลังส่งก็จะเป็นตัว จี วาย เจ เค ห้าหกศูนย์ นะครับจะใช้เป็น เจ เค ห้าหกศูนย์ นะครับในการ เช็คกำลังส่งสำหรับตัวรุ่น เอส ดี แปดแปดแปด เอส นะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแบนเพื่อการศึกษานิดนึงนะครับผม เพราะว่าจะได้เช็คกำลังส่งให้ดูว่าเปิดแบนแล้วเนี่ยมันส่งส่งออกได้ไหม นะครับ มาเริ่มวัดกำลังส่งกันนะครับในความถี่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับเริ่มต้นก็จะเป็นความถี่ หนึ่งสี่สี่ นะครับมาเช็คกำลังส่งเริ่มต้นที่ หนึ่งสี่สี่ เมกะเฮิรตซ์ นะครับดูว่าจะออกที่กำลังส่งเท่าไหร่นะครับ มาดู หนึ่งสี่สี่ นะครับ หนึ่งสี่สี่ กำลังส่งที่ออกนะครับ เดี๋ยวนะครับมันติดล็อกนะครับ โอ้ ก็โอเคนะ ออก อ่า ใช้เครื่อง เจ เค ห้าหกศูนย์ วัดได้ที่ แปด วัตต์นะครับ วัดได้ที่ แปด วัตต์นะ อ่า แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้า ก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ หนึ่งห้าศูนย์ มาดู หนึ่งห้าศูนย์ กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดู ได้ไล่ไปเรื่อยนะครับ มาดู หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อืม เครื่องมันขั้วมันหลวมนะครับ ขั้วมันหลวมแล้วมันจะเช็คไม่ค่อยได้นะครับ อืม ทีมงานจะเอาขั้วดีๆมาให้หน่อยก็ไม่ได้นะ ต้องเอาขั้วหลวมๆมาให้ เออ แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้า แปดจุดห้า นะ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มาดู หนึ่งหกศูนย์ กันบ้างนะครับ มาดู หนึ่งหกศูนย์ กันบ้างนะครับ หนึ่งหกศูนย์ แปดจุดห้า นะครับ โอ้ มันความถี่มัน ไอ้กำลังส่งมันนิ่ง แล้วความถี่มันนิ่งด้วยนะ สังเกตเลขตัวท้ายเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ อันนี้คือความถี่ออกมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยในทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าดูคลิปหลายๆคลิปผมนะครับ เวลาที่ผม รีวิวแล้วก็วัดกำลังส่งตัวเครื่องเนี่ย หลายๆรุ่นอะไรพวกนี้นะครับ เลขตัวข้างหลังเนี่ยมันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่ มันไม่หยุด มันไม่นิ่งแบบนี้นะครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อะไรแบบเนี้ย แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้คือโอ้โหเต็มนิ่งๆเลยนะ เดี๋ยวผมลองกดย่านหนึ่งเจ็ดดูจะนิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่า เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เห็นนะครับ กำลังส่งขั้วมันไม่ดีนะครับ ขั้วตัวขั้วแปลงตัวเนี้ยนะครับ มันอยู่ที่ขั้วแปลงตัวนี้ด้วย มันไม่ดีนะครับ เนี่ยครับ แปดจุดห้า เห็นไหมครับ แต่ว่ามีเศษส่วน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นิดเดียวเองนะครับ กำลังส่ง แปดจุดห้า ตลอดย่านเลยนะครับ ถ้าดูจากเครื่องสเปกตรัมที่เป็นเครื่องพวกเครื่องมาโคนี่อะไรพวกนี้ก็อยู่ประมาณ ห้า วัตต์นะ ก็อยู่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาตัว J เจ วาย ห้าหกหนึ่ง มาเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ เช็คสองตัวเลยนะครับ เช็คสองตัวกันไปเลยวันนี้นะครับ วันนี้ว่างนะครับ วันนี้มีเวลาว่างนะครับ เช็คสองตัวให้ไปเลยนะครับ เมื่อกี้ตัว เจ เค ห้าหกศูนย์ มันวัดได้ แปดจุดห้า วัตต์ตลอดย่านนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพามาใช้ของตัว จี วาย ห้าหกหนึ่ง เช็คบ้างนะครับ ว่ามันจะเท่ากันไหม โอเค มาเริ่มที่ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เริ่มที่ หนึ่งสี่ศูนย์ เลยนะครับ มาดูนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ ออกกี่วัตต์ครับ กดเลย เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ แหม ตกลงมานิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้มันวัดได้เท่าไหร่นะ แปดจุดห้า นะครับ ตัว เจ เค ห้าหกศูนย์ วัดได้ แปดจุดห้า นะครับ จี วาย ห้าหกหนึ่ง วัดได้ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ มาดูนะครับ อีกความถี่หนึ่งก็จะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แปดจุดสาม เห็นไหม แปดจุดสอง เห็นไหม ไม่ได้ต่างกันครับ ไม่ได้ต่างกันนะ มันก็หักเปอร์เซ็นต์ออกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ หนึ่งหกศูนย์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  นะครับ มาดูย่าน หนึ่งหกศูนย์ บ้างนะครับ ดูว่าจะได้ แปดจุดห้า หรือเปล่านะครับ โอ้โห นี่ไปเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหม เก้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ บวกลบไม่ต่างกันเลยนะครับ บวกลบ เห็นไหมครับ บวกลบไม่ต่างกันนะครับ ตัวนี้มันวัดได้ แปดจุดห้า อันนี้วัดได้ เก้าจุดหนึ่ง บ้าง เจ็ดจุดห้า บ้างนะครับ มัน มันไม่ต่างกันนะครับ มันค่าเปอร์เซ็นต์มันบวกลบมัน อยู่ใกล้ๆ อยู่ในละแวกเดียวกันนะครับ อ่า ตีตีไปว่าบวกลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ เก้าจุดห้า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำด้วยนะครับ ตัว ตัว จี วาย ห้าหกหนึ่ง เนี่ย ค่อนข้างที่จะแม่นยำด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวดีเลย์สลับอยู่ข้างในนะครับ เวลาเรากดเลือกความถี่อะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ค่อนข้างที่แม่นยำพอสมควร เรามาดู หนึ่งหกแปด นะครับ กำลังส่ง โน่นฮะ เก้าจุดห้า ก็โอเคนะครับ รุ่นนี้โดยรวมแล้วผมว่า ใช้ได้ดีเดียว ดีทีเดียวเลยนะครับ มันข้อเสียก็ตรง ตรง ตรงที่ผมบอกนะครับ ข้อเสีย มีแค่ตรง ตรง อ่า เอาเรียกว่าตรงที่เวลาเราไปขออนุญาตเนี่ย มันขอได้แค่ หนึ่งสี่สี่ ถึง หนึ่งสี่หก แต่ถ้าใครที่เอาไว้ใช้ อ่า ใน ในบะ ใน เขาเรียกว่าในภาวะฉุกเฉิน หรือว่าในภาวะวิกฤตอะไรพวกนี้นะครับ อุทกภัยอะไรพวกนี้นะครับ เอาไว้ประสานงานอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเอาไว้ฟังข่าว ของวิทยุสมัครเล่นนะครับ ของสมาคมของอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ อ่า ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ อ่า ตัว เอส ดี แปดแปดแปด เอส เนาะนะครับ ราคามันก็ อ่า ไม่ได้แรงเลยนะครับ ราคานี่ถือว่าน่าครบเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ขนาดตัวเครื่องเนี่ย ขนาดแค่นี้เองมองไปมองมาก็เหมือนกับเครื่อง อ่า เครื่องยาอิสุตัวเล็กอะนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เครื่องตัวดิจิตอลนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ สวยดีนะครับ สวยดีนะครับ อ่า โดยรวมแล้วเนี่ยรุ่นนี้นะครับ สิบแต้มผมก็ให้สิบเลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ภาครับก็ถือว่าโอเคนะ ภาครับนะครับ มันเป็น standard ของตัวบริษัทในเครือของ ที ซี Group อยู่แล้วนะครับ ภาครับนะครับ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ บริษัทนี้นะครับ ที ซี Group เนี่ยว่าจะเป็น Spender Speeder หรือว่า SENDER เนี่ยนะครับ การรับประกันของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ การรับประกันค่อนข้างที่จะนานนะครับ รับประกันตัวเครื่องถึง สอง ปี นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการบริการหลังการขายนะครับ เท่าที่ support กันมานะครับ บริษัท ที ซี Group เนี่ยนะครับ ในการ support ตัวเครื่องหรือว่า maintenance ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ในการบริการหลังการขายเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ เอาง่ายๆคือมี สิบ แต้มก็คือให้ สิบ เลย นะครับผม นะโอเคนะครับสำหรับรีวิวนี้นะครับสำหรับท่านที่
ผู้บาดเจ็บเปิดให้เจริญให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลบางปะกอกสามพระนครศูนย์สองห้าเจ็ด
เป็น นักวิทยุสมัครเล่นที่ต้องการหาเครื่องราคาเบาๆ สบายๆกระเป๋าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับตัว SENDER เอส ดี แปดแปดแปด Hotel นะครับก็ก็ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่ขึ้นที่ด้านล่างจอนะครับไม่ว่าจะเป็น แอด ไอ ดี Line หรือว่าจะเป็นการ ทักข้อความมาทางข้อความ Facebook นะครับก็ก็ได้นะครับผม ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีสินค้าอะไรที่มาใหม่ๆ หรือว่าจัดโปรโมชั่นอะไรนะครับ ก็จะได้มีสัญญาณไปแจ้งเตือนท่านในระบบแอปพลิเคชัน YouTube นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบการรีวิวตัว SENDER เอส ดี แปดแปดแปด Hotel ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ